ท่านท่านวิชาญแล้วก็ท่านสมชาย
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมวิชาญ เบญชัยนันท์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต เอ่อเพราะว่าเป็นสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งนะฮะ ฟังดูเสมือนว่าหลายท่านเองก็มา พูดในทำนองว่าท่านประธานจะต้องปฏิบัติอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยนั่งฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วครับแล้วก็ยกมือ ท่านประธานไม่ชี้ก็ไม่มีสิทธิ์พูดเพราะเคารพท่านประธาน ประการสำคัญก็คือว่าในเมื่อมีข้อบังคับการประชุมเนี่ยนะฮะถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็ต้องทิ้งข้อบังคับแล้วท่านประธาน ผมมองว่าการประชุมทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีผู้ที่เป็นประธานในที่ประชุม คนที่ทำหน้าที่ในการประชุมนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องควบคุมการประชุม ตามข้อบังคับ และควบคุมแล้วเนี่ย ในเมื่อไม่มีอะไรก็จบแต่เมื่อมีอะไรซึ่งจะต้อง เอ่อเป็นเป็นข้อยุติเนี่ยก็ให้ท่านประธานเองเป็นคนกำหนดหรือเป็นคนชี้ ยกเว้นกรณีที่มันมีข้อขัดแย้งเนี่ยก็ใช้ประชามติในที่ประชุมหรือก็ใช้มติ ทีนี้วันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นว่าว่า ท่านประธานเองอารุ่มมารวย ปณีประนอมนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าการพิจารณาในส่วนของรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการพิจารณากันมาหลายวัน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาเนี่ย ให้ความเห็นตรงกันว่า จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นได้สามารถที่จะได้ใช้บังคับ กับบุคคลนะครับที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิก วุฒิสมาชิกเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะฮะก็ต้องช่วยกันครับด้วยเหตุและผล แต่ถ้าบอกว่าไม่อยากให้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกเนี่ยก็เป็นการขัดขวาง นะขัดขวางในเรื่องของกระบวนการซึ่งก็ผมก็ หรือทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่ามีหลายส่วนที่ประสงค์ไม่อยากที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้คลอดออกมา ดังนั้นเนี่ยในวิธีการขณะนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าไหนเนี่ย ชอบอันไหนเป็นกฎหมายที่มีความ ต้องต้องการหรือคล้ายคลึงกันเนี่ยก็สามารถที่จะออกมาบังคับใช้แต่ถ้าอันไหนมันไม่ชอบเนี่ยท่านประธานก็เป็นวิธีการแต่การเลือกใช้วิธีการเนี่ย สมัยที่ เราเป็นฝ่ายค้านคือฝ่ายผมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมจำได้ว่ากฎหมายหลายฉบับพวกผมเองในขณะนั้นน่ะ ก็มองว่าอันนี้เราไม่ชอบเราเราไม่รับ เมื่อไม่รับเราก็อภิปรายครับอภิปรายอภิปรายสุดท้าย จะลงมติก็มีสองทางก็คือหนึ่งลงมติไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นชอบสอง walk out ออกไป นะครับในทำนองลักษณะนี้แต่ขณะนี้เนี่ย รัฐสภาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิธีการ หรือที่เรียกกันว่าชอบพูดกันอ้างเสมอครับว่าประเพณีปฏิบัติ ประเพณีปฏิบัติเนี่ยมันไม่เคยมีนะฮะที่ไม่ ที่ไม่บังเอ่อไม่ไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมโดยเฉพาะท่านประธานเอง เมื่อตอนเช้าท่านประธานก็พูดหลายอย่าง พร้อมให้ท่านสมาชิกได้ยุติในการที่จะพูดหรือเสนอแต่ก็มีประเด็นหลายอย่างซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านประธานบังคับใช้ข้อบังคับทุกอย่างแล้วจนกระทั่งท่านประธานยืนขึ้นเนี่ยสมาชิกต้องนั่งลง ก็ขัดฮะขัดต่อข้อบังคับทุกอย่าง ท่านประธานก็บอกว่าต้องเชิญออก เชิญออกไปเชิญก็คล้ายๆกับว่าไม่ออกแล้วไม่ออกก็ต้องมีวิธีการปฏิบัติต่อไป ซึ่งผมเรียนว่าถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ขั้นตอนมันไปตามรูปแบบอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนี้บอกว่าตัวท่านประธานเองจะต้องฟังเพื่อนสมาชิกทุกคน ก็ไม่ต้องถือ ไม่ต้องถือข้อบังคับการประชุมแล้วครับท่านประธานท่านประธานก็ถามเลยบอกจะเอาอย่างไรก็ปล่อยฮะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นความวุ่นวายแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย มีกฎหมายมีรัฐธรรมนูญ ออกที่นี่แต่เมื่อสมาชิกไม่ใช้ข้อบังคับนั่นแสดงว่าไม่เคารพกฎหมายฉะนั้นที่นี่ก็ไม่สมควรที่จะออกกฎหมายฮะแล้วก็ไม่สมควรที่จะมีการเปิดประชุม รัฐสภา ผมมองงั้นนะฮะท่านประธานก็ขอความกรุณาครับเพื่อนสมาชิกครับ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยเขาก็พูดกันบอกว่าที่นี่เป็นตัวอย่างแต่ในเมื่อวันนี้ตัวอย่างที่ดีเนี่ยอยู่ที่นี่ถ้าทำตัวอย่างที่ไม่ดีมันก็เหมือนกับว่าคนอื่นก็จะเอาเป็นตัวอย่างแล้วเราก็จะถูกต่อว่าครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะขอบ